ชีวิตนี้มีสิทธิ์เป็นข้อเสื่อมแน่นอน ถ้าไม่รู้สิ่งเหล่านี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับมาบ่นว่าเนี่ยช่วงนี้เดินแล้วมีเสียงก๊อบแก๊บเริ่มแล้วนะครับนน่าจะเป็นข้อเสื่อมระยะที่หนึ่งแล้วนะครับ แม้ว่าจะไม่ปวดก็ตามนะครับ บางคนบอกว่าเวลาลุกนั่งเริ่มรู้สึกว่าต้องจับเข่าเคยเห็นไหมบางคนลุกนั่งเอ้ยต้องจับต้นขาต้องจับเข่านะครับ แสดงว่าเริ่มเป็นข้อเสื่อมระยะที่สองแล้วครับ หรือบางคนเนี่ยเวลาเดินเริ่มรู้สึกกระเพกกระเพกบางคนมีขาโก่งนะครับ เข่าโก่งเลยนะครับน่าจะเป็นข้อเสื่อมระยะที่สี่เรียบร้อยแล้วดังนั้นคนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้สนใจอะไรก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเพราะว่ายังสามารถทำงานได้แต่ผมบอกเลยว่าข้อเสื่อมเนี่ยมันจะทำให้บางคนนะมีเงินแต่ไม่สามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ข้อเสื่อมเนี่ยจะทำให้หลายๆคนนะทรมานมากๆเพราะว่าพออากาศเย็นๆตื่นมาตอนเช้านะยิ่งใครเปิดแอร์เย็นๆอากาศเย็นจะมีปวดข้างในข้อต่างๆผมบอกได้เลยว่ามันรบกวนชีวิตเราไปตลอดชีวิตแต่ถ้าฟังคลิปนี้จบเนี่ย คุณจะเข้าใจเลยว่าโอ้ฉันจะไม่เป็นแบบพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือคนรอบข้างที่เป็นข้อเสื่อมแน่นอนข้อที่หนึ่งคือ ข้อเสื่อมป้องกันได้ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าข้อเสื่อมมันก็คือภาวะที่ผิวกระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างข้อต่อสมมุติอันนี้เป็นข้อต่อมันจะมีผิวกระดูกอ่อนอยู่ถ้ามันมีความเสื่อมเกิดขึ้นผิวที่มันลื่นๆมันก็จะไม่สามารถขยับกันได้ตามปกติดังนั้นถ้าเราป้องกันไว้นะครับมันก็จะสามารถช่วยได้นี่คือข้อที่หนึ่งคือคุณป้องกันได้แน่นอนผมการันตีได้เรื่องนี้นะครับข้อที่สองคือ ต้องไม่ใช้งานมันเกินประสิทธิภาพของมันหลายๆคนไม่รู้นะครับก็เวลายกของทีก็แบกกันเต็มหลังเลยนะครับบางคนก็เป้ลูกหนักมากนะครับโดยที่ไม่รู้เลยว่าเป้หนักๆของลูกหรือว่าเป้ที่ลูกสะพายหลังไปโรงเรียนเนี่ยต่อไปมันจะกดทับนะครับทำให้เกิดข้อเสื่อมในส่วนต่างๆตั้งแต่กระดูกแกนกลางจนกระทั่งถึงกระดูกข้อต่อบริเวณเข่าเลยนะครับซึ่งเขาจะไม่มีอาการใดๆครับแต่เขาจะเริ่มสะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วตอนเขาอายุมากขึ้นนะครับคุณจะทำร้ายลูกโดยไม่รู้ตัวดังนั้นใครก็ตามที่อยู่ในกระทรวงศึกษาธิการนะครับผมว่านะบางทีเนี่ยเด็กยุคนี้ไม่ควรจะต้องแบกหนังสือไปโรงเรียนเยอะๆได้แล้วนะครับอย่างน้อยคุณมีตู้ล็อกเกอร์ให้เขาหรือสองคือคุณเปลี่ยนการเรียนการสอนที่ใช้หนังสือน้อยลงอะไปคิดเอาแล้วกันว่าทำไงเพราะว่าคุณอยู่กระทรวงศึกษาธิการอยู่แล้วคุณน่าจะพอรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงคนแบบผมนะครับยังคิดออกเลยนะครับข้อที่สามพื้นรองเท้าสำคัญมากเลยนะบางคนบ่นนะครับว่าเนี่ยเจ็บจมูกเท้าบ้างเจ็บอุ้งเท้าบ้างเจ็บส้นเท้าบ้างนะครับสิ่งหนึ่งนะครับนอกจากน้ำหนักตัวที่มากขึ้นแล้วนอกจากการยืนนานๆแล้วนอกจากการเดินเยอะๆแล้วพื้นรองเท้าสำคัญมากถ้าคุณเป็นคนที่ต้องยืนนานๆนะครับหรือทำกิจกรรมโดยการใช้เท้าอยู่ตลอดเวลาเดินไปนู่นไปนี่ยกของนะครับผมแนะนำว่าคุณควรจะต้องมีรองเท้าที่เหมาะสำหรับ นะครับฝ่าเท้าของตัวเองนะครับอาจจะต้องพื้นหนาหน่อยนุ่มหน่อยนะครับคุณไปเลือกเอาแล้วกันข้อที่สี่สำคัญมากคือห้ามอ้วนเด็ดขาดเวลาคุณอ้วนเนี่ยมันเหมือนกับคุณแบกพุงแบกนมแบกสะโพกแบกไขมันบนตัวของคุณนะอยู่ตลอดเวลาน้ำหนักที่มันถาโถมลงไปที่เข่ามันก็เลยทำให้เข่าเนี่ยสึกหลอได้เร็วแล้วกลายเป็นข้อเสื่อมข้อห้าคืออย่าลืมออกกำลังกายการออกกำลังกายไม่ได้เหมาะสำหรับคนลดความอ้วนเท่านั้นการออกกำลังกายไม่ได้เหมาะกับนักกีฬาเท่านั้นการออกกำลังกายคือการที่กระตุ้นให้ร่างกายของเรายังคงกล้ามเนื้ออยู่คุณอย่าลืมนะว่ากระดูกที่เข่าของคุณเนี่ยที่มันต่อกันอยู่เนี่ยมันต่อกันด้วยเส้นเอ็นเส้นเล็กๆซึ่งมันแทบจะไม่ช่วยอะไรเลยมันแค่ต่อกันเพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากกันแต่ตัวที่ช่วยประคองให้ เข่าเนี่ยมันไม่กระแทกกันนะครับและมันสามารถรับน้ำหนักตัวคุณได้ดีคือกล้ามเนื้อดังนั้นคุณต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อขาไม่ต้องกลัวขาใหญ่กลัวเป็นข้อเสื่อมดีกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะใส่กางเกงไม่สวยเพราะถ้าคุณเดินไม่ได้ต่อให้คุณใส่เกงสวยนะครับคุณก็ขาโก่งอยู่ดีตอนแก่นะครับส่วนใครก็ตามบอกว่าเนี่ยมีอาการของเข่าเสื่อมและมีเสียงกุ๊บกับมีอาการปวดเวลาขยับแล้วทำอะไรได้บ้างผมแนะนำว่าอันแรกนะครับคุณอาจจะเริ่มจากการปรับสี่ข้อที่ผมบอกไปก่อนนะครับและลำดับถัดมาคืออาจจะ ถ้าชอบเป็นอาหารตามธรรมชาติก็ซื้อเป็นคอลลาเจนก็ได้คอลลาเจนในปัจจุบันนะครับมีงานวิจัยบอกว่าถ้าเรารับประทานคอลลาเจน type one จากปลาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ลดการอักเสบได้ไม่ใช่รักษานะผมบอกได้เลยว่าคุณไปได้ยินใครบอกว่าทานคอลลาเจนแล้วรักษาเข่าเสื่อมไม่ใช่มันแค่ช่วยลดการอักเสบดังนั้นโดยตัวผมเองกับภรรยาเนี่ยเราจะทานคอลลาเจนวันละสองซองอยู่แล้วเพื่อช่วยลดการอักเสบทานมากกว่านี้ได้ไหมเปลืองห้ามเด็ดขาดนะครับเพราะคอลลาเจนที่เกินกว่าสองซองก็จะถูกขับออกจากร่างกายเปลืองทำให้ไตทำงานหนักเปล่าๆคุณทานวันละแค่สองซองก็พอใครกลัวก็ทานวันละแค่ซองเดียวนะครับใครอยากดูตัวอย่างคอลลาเจนที่ผมกับภรรยาทานอยู่นะครับสามารถพิมพ์คอลลาเจนได้รักทุกคนนะครับขอให้ทุกคนนะครับไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันนะครับเหมือนที่ผมฝันไว้ว่าโหถ้าคนไทยแข็งแรงนะครับเราจะไปเที่ยวกันทั้งชีวิตเลยครับเพื่อทำให้เราเนี่ยได้มีประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ขาที่แข็งแรงเนี่ยจะพาเราไปทุกที่ทั่วโลกดังนั้นจงรักษาขาและรักษาเข่าไว้นะครับแล้วเราไปท่องโลกกว้างด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ